ปลาทองท่องนิยาย
บทนำ จางเหมยหลีนั่งอยู่บนเตียง นางกำลังคุยกับบุตรสาว ด้วยสีหน้าและแววตาอ่อนโยน มือหนึ่งลูบศีรษะที่ปกคลุมไปด้วยแพรผมสีน้ำหมึก ทิ้งตัวลงราวกับสายน้ำ ใบหน้าจิ้มลิ้มเล็กของจางหานเฟิงแหงนมองขึ้น ดวงตาหงคู่นั้นทำให้จางเหมยหลียิ้มแต่หนักใจ นางใกล้กำลังจะจากไป นางกลัวเหลือเกิน จึงสั่งเสียเอาไว้ เฟิงเอ๋อลูกต้องรักตนเองมากกว่าผู้อื่น ทำไมข้าต้องรักตนเองมากกว่าผู้อื่นด้วยล่ะท่านแม่ ข้าไม่เข้าใจที่ท่านแม่กล่าวแม้แต่น้อย เพราะเจ้าจะเจ็บปวด เจ้าจะทุกข์ แม่ไม่อยากเห็นเจ้าเป็นทุกข์ เข้าใจหรือไม่ ข้าฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจ เจ้ายังเล็กนัก เจ้าเพิ่งจะ5 ขวบเอง แต่ในอนาคต เจ้าจะเข้าใจเมื่อนึกทบทวนคำพูดของแม่ เจ้าอย่าลืมอ่านหนังสือที่แม่เขียนเอาให้เจ้าเด็ดขาด อีกอย่างห้ามหนังสือเหล่านี้ตกไปถึงมือผู้ใด หรือว่าเมื่อเจ้าจำเนื้อหาได้อย่างถ่องแท้แล้ว เจ้าจงเผามันทิ้งซะ เผาหรือ ข้าไม่อยากเผา หนังสือเหล่านั้นเป็นท่านแม่ที่เขียนขึ้นมา มันมีค่ากับข้ามาก จางหานเฟิ่งส่ายหน้าไปมา ในทันทีอย่างไม่เข้าใจ มันมีค่ากับเจ้ามากก็จริง แต่มันก็เป็นอันตรายต่อเจ้ามากเช่นกัน ข้าไม่เข้าใจ ทำไมหนังสือเหล่านั้นจึงเป็นอันตรายต่อข้า มันก็แค่หนังสือ เพราะสิ่งที่แม่เขียนขึ้นมา มันมาจากอนาคต มันจึงเป็นอันตรายสำหรับเจ้า แม่จึงได้บอกเจ้าว่า อย่าให้ผู้ใดอ่านเด็ดขาด เจ้าเข้าใจใช่ไหม ข้าเข้าใจ ข้ายังจำได้ เรื่องนี้ท่านแม่ก็สั่งให้ข้าห้ามพูดเหมือนกัน ท่านแม่เคยบอกข้าว่า ท่านแม่เป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยเมื่อชาติที่แล้ว ท่านแม่ไม่ได้ดื่มน้ำแกงใหญ่เมืองตอนข้ามสะพานในเหอ ศาสตราจารย์ก็คืออาจารย์ มหาวิทยาลัยก็คือสถานศึกษา คำพูดเหล่านี้ข้าจะไม่บอกใครเด็ดขาด เฟิงเอ๋อของแม่เป็นเด็กฉลาด ข้าเป็นเด็กฉลาด ข้าจะทำตามคำสั่งท่านแม่ ดวงตาหงคู่หนึ่งลืมมองภาพตรงหน้า นางฝันถึงมารดาอีกแล้ว คิมหันฤดูในปีนั้น มารดาเป็นโรคร้าย จู่ๆก็ทรุดหนัก ท่านแม่บอกกับนางเองว่าไม่มีทางรักษาโรคนี้ได้หาย แม้จะเป็นหมอเทวดาผู้เลื่องชื่อไปทั่วทั้งแผ่นดินก็ตาม นางยากจะเข้าใจ แต่นางยังเล็กนัก ในที่สุดก็สูญเสียมารดาผู้เป็นที่รักไว้ตลอดกาล คุณหนูเจ้าคะ ตื่นแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ ข้าตื่นแล้ว ตันตันยกอ่างน้ำทองเหลืองเข้ามาด้านใน สาวใช้ของนางกระวีกระวาดแขวนม่านมุงเข้ากับห่วงทั้งสองด้าน บิดผ้าที่ชุ่มน้ำแล้ว ส่งให้นางที่ยันตัวขึ้นนั่งและเช็ดหน้า คุณหนูเจ้าคะโอ้นี้คุณหนูต้องเข้าพิธีจือหลีแล้ว บ่าวดีใจเหลือเกินเจ้าค่ะ คุณหนูถึงวัยออกเรือนแล้ว ตันตันยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ ข้ายังไม่อยากออกเรือนข้าอยากอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ท่านแม่เคยบอกว่าผู้หญิงเราสามารถออกเรือนตอนอายุ 20 ปีได้ จางหานเฟิงยังไม่มีคิดที่จะออกเรือนในตอนนี้เพราะนางไร้ซึ่งความกดดันเหมือนคุณหนูสกุลใหญ่ๆคนอื่นทำไมต้องรีบหาสามีแต่งงานด้วยเล่า บิดาของนางเป็นแค่อารักษ์ขั้นหกที่วันๆได้แต่นั่งอยู่บนเก้าอี้คอยจดบันทึกเรื่องราวความเป็นมาของบ้านเมือง เบี้ยหวัดเดือนหนึ่งก็ไม่มาก ไม่พอที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ซ้ำ ทุกวันนี้เป็นนางที่จุนเจือครอบครัว7 ปีก่อน นางแค่อายุ8 ขวบเท่านั้น นางตามทรัพย์สินของมารดาที่ทิ้งเอาไว้ให้อย่างลับๆ หอสุรากุ้ยฮวาเป็นของนาง และด้วยความสามารถของนาง ตอนนี้หอสุรากุ้ยฮวา มีชื่อเสียงเลื่องลือในเมืองหลวงยิ่งนัก อะไรนะเจ้าคะ20ตันตันตกใจจนลืมมารยาทว่าใครเป็นนายใครเป็นบ่าว คุณหนูของนางคิดแบบนี้ได้ยังไง ไม่ได้เด็ดขาดจึงรีบเอ่ยขึ้นมา คุณหนูเจ้าคะ เมื่อถึงเวลานั้นคงไม่มีใครมาขอคุณหนูแน่แล้วเจ้าค่ะ ไม่ขอก็ไม่ขอ ข้าไม่สนหรอก หานเฟิ่งลุกขึ้นจากเตียงที่สลักลวดลายใบไม้ผิวรม เดินตรงไปยังโต๊ะเครื่องแป้ง ตันตันรีบเข้ามาปฏิบัติอยู่ทางด้านหลัง ปากนั่นยังคงจำนันเจรจากับคุณหนูใหญ่สกุลจางไปด้วยความคับข้องใจ คุณหนูเป็นคุณหนูใหญ่ของสกุลจางนะเจ้าคะ คุณหนูจะไม่ออกเรือนได้อย่างไร นายท่านจะว่าอย่างไรย่อมต้องโกรธเกรี้ยวใส่คุณหนูเป็นแน่ ทันทัน ดวงตาหงมองสาวใช้คนสนิทที่มีอยู่คนเดียวผ่านกระจกทองเหลืองที่อยู่ตรงหน้าด้วยแววตำหนิ แววตาแบบนี้ทำให้ตันตันต้องก้มหน้า ตลอดหลายปีที่รับใช้คุณหนู ตั้งแต่ยังเล็กยังน้อย ตันตันรู้ว่าคุณหนูของนางเป็นคนที่ไม่ควรเข้าไปตอแย ไม่อย่างนั้นตระกูลจางจะมีได้อย่างทุกวันนี้หรือ นายท่านกับฮูหยินคนปัจจุบันถึงได้เกรงอกเกรงใจคุณหนูใหญ่ยิ่งนัก เจ้าค่ะคุณหนู ตันตันขานรับเสียงอ่อย แต่ในใจยังคัดค้าน บ่าวอย่างนางอยากให้คุณหนูออกเรือนกับคู่ครองที่ดี ท่านพ่อไม่เกลียวกราดใส่ข้าหรอก คุณหนูใหญ่สกุลจาง เพ่งพิศใบหน้าของตนเอง ผ่านกระจกทองเหลือง รูปโฉมของนางนับว่าเฉิดฉัน แต่ถึงกับไม่งามล่มบ้านล่มเมือง เหมือนคนหนูสกุลใหญ่ทั้งหลายในเมืองหลวง แต่ หยุดพูดได้แล้วข้าไม่อยากฟัง หานเฟิงเอ็ดหนึ่งคำรบ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ไม่พูดก็ไม่พูด ตันตันทำหน้าม้อยอยู่ด้านหลัง เจ้าแก่กว่าข้าอีกนะ เจ้านึกถึงตัวของเจ้าเองก่อนดีไหม หานเฟิงเห็นสีหน้านั้นแล้ว อดไม่ได้ที่จะสั่งสอน อะไรนะเจ้าคะ คุณหนูพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร คุณหนูจะให้บ่าวออกเรือนหรือเจ้าคะ ไม่นะเจ้าคะ บ่าวไม่อยากไป บ่าวอยากอยู่ปฏิบัติคุณหนู ตันตันแตกตื่นจนส่ายหน้า หัวใจลอยคว้างขึ้นอยู่ในอากาศ ใช่ เจ้าถึงวัยออกเรือนก่อนข้ามานานแล้ว ข้าจะหาคนดีๆ ที่ขยันทำมาหากินแต่งให้เจ้า หานเฟิงยิ้มแย้ม แต่ไปไม่ถึงดวงตา บ่าวปากไม่ดี ร่างทางด้านหลังสุดหวบ สองเข่ากระแทกพื้น อย่างไม่กลัวเจ็บ ตันตันตวัดมือตบปากตนเองทันใด เพี้ย พอเถอะ ข้าก็แค่หยอกเย้าเจ้าเท่านั้น หานเฟิ่งคว้าข้อมือ ตัวนางเล็กแค่นี้ แต่มีแรงมากอย่างน่าอัศจรรย์ คุณหนูเจ้าคะ ให้บ่าวอยู่กับคุณหนูไปจนแก่เฒ่านะเจ้าคะ ตันตันสึกเสืออื้น นางอาศัยอยู่กับคุณหนูตั้งแต่อายุ7 ขวบ ปีนี้18 ปีแล้ว ขอแค่มีหลังคาคลุมหัว กินอิ่มและนอนอุ่น ก็เพียงพอแล้ว ได้ เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า หานเฟิ่งยิ้มแย้ม นางขู่ไปก็เท่านั้น แต่อีกฝ่ายคิดเป็นจริงเป็นจังไปได้ คุณหนู ตันตันถอนสะอื้นด้วยความโล่งอกแต่ว่าก็ยังหนักใจ เพราะเป็นแค่บ่าวรับใช้ ไม่แต่งงานออกเรือนก็ไปได้ แต่คุณหนูของนางสิ เป็นถึงลูกหลานข้าราชบริพารรับใช้ฮ่องเต้ จะไม่ออกเรือนได้ยังไง ใครรู้เข้าก็จะเอาไปพูดชื่อเสียงคุณหนู ก็คงป่นปี้หมด นอกเรือนมีเสียงฝีเท้าใครคนหนึ่งดังขึ้น บิดาคงส่งคนมาตามนางแล้ว นางจึงลุกขึ้นให้ตันตันแต่งตัวเตรียมเข้าพิธีจีหลี คุณหนูใหญ่เจ้าคะ ขออนุญาตเข้าไปนะเจ้าคะ เข้ามา ร่างหนึ่งเดินอ้อมฉากบังลมที่ยังวาดไม่เสร็จมายืนอยู่ตรงหน้านางอย่างนอบน้อม แม่บ้านนามว่าจนซือวัย50 กว่าก้มหน้าก้มตารายงาน นายท่านกับภูหยินรออยู่ที่ห้องโถงแล้วเจ้าค่ะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ วันนี้คุณหนูใหญ่สกุลจางสวมชุดผ้าไหมสีขาวยามย่างเท้าเดินราวกับเทพเซียนลงมาเยือนโลกมนุษย์ กิริยาท่าทางของนางราวกับถูกอบรมมาจากในวังหลวงทั้งที่วันๆนางอยู่แต่ในห้องหับ อ่านหนังสือที่ฮูหยินคนก่อนทิ้งเอาไว้ให้เสียเป็นส่วนใหญ่ อาลักษ์จางเห็นบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาคนแรกงดงามดุจเทพธิดาก็ยิ้มรับ ข้างกายก็คือภรรยาคนที่สองที่รับเข้าเรือนมาก่อนภรรยาคนแรกเสียชีวิต3 ปี ซูหัวฮวามาจากครอบครัวพ่อค้า บ้านมีร้านขายผ้าอยู่ในตลาด นางกับจางหานอิง มีบุตรสาวหนึ่งคน นามว่าถิงถิง ปีนี้อายุ12 เป็นเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความสดใส เพราะจางเหมยลี่ป่วยกระเสาะกระแสะ ร่างกายพ่ายผอมลงทุกวัน นางจึงอนุญาตให้สามีมีภรรยาอีกคน ท่านพี่ คุณหนูทองสกุลจาง กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปเกาะแขนพี่สาวต่างมารดา ท่านกำลังจะเข้าพิธีจีหลี ข้าอิจฉาท่านนัก ใหญ่ต้องอิจฉา อีก3 ปีเจ้าก็ต้องเข้าพิธีเหมือนกับข้า หานเฟิ่งยิ้มแย้มตอบไปถึงดวงตา เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะหาสามีที่ดีแต่งงานด้วย สามีที่ดีของเจ้าเป็นเช่นไร นางเอียงคอถาม แววตาใคร่รู้ ย่อมต้องเป็นบุรุษที่งามสง่า รูปงาม และรักข้ายิ่งนัก ถิงถิงมีความฝันเหมือนเด็กสาวทั่วไป ย่อมอยากจะแต่งงานกับบุรุษที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาฐานะการงาน โดยเฉพาะเป็นข้าราชบริพารรับใช้องค์ฮ่องเต้ อย่างน้อยก็ต้องมีตำแหน่งเหนือกว่าท่านพ่อ เพราะบางครั้งนางก็อดอิจฉาคุณหนูสกุลใหญ่ๆเหล่านั้นไม่ได้ เช่นใครบ้างเจ้ายกตัวอย่างให้ข้ารู้หน่อยสิ หานเฟิ่งหัวเราะ ถิงถิงมีสีหน้าเขินอายขึ้นมา ในเมืองหลวงแห่งนี้ ด้วยวัยเพียงแค่12 ปี ก็ได้รับเทียบเชิญทาบทามจากแม่สื่อล่วงหน้าแล้ว เด็กสาวจึงมีความคิดเลยเถิดไปไกล เช่น ก็จะเอ่ย ถิงถิงรอบสังเกตสีหน้าของบิดามารดา เมื่อเห็นทั้งสองไม่มีแววตำหนิติเตียนอะไร จึงเอ่ยต่อขึ้นมา แม่ทัพเฉิน เสนาบดีโอหยาง และจินอ๋อง อิงเอ๋อ เจ้าฝันเกินไปแล้ว สู่หัวฮวา เอ็ดลูกสาวขึ้นมาทันที ลูกสาวอารักษ์ท่านหกจะได้เป็นถึงฮูหยินเอกได้อย่างไร แม้แต่ตำแหน่งอนุภรรยาก็ไม่แน่ว่าจะได้เป็น ท่านแม่ก็ท่านพี่ถามข้า ข้าเลยตอบ ถิงถิงหน้าเสีย เจ้าใฝ่สูงเกินไปแล้ว ฮูหยินจางคนปัจจุบัน ปรามบุตรสาวที่คิดเพ้อฝันไปไกล อย่าต่อว่าอิงเอ๋อเลยท่านแม่ หานเฟิ่งออกรับแทน นางเรียกท่านแม่อย่างให้เกียรติ เพราะหลายปีที่ผ่านมา นางได้รับความเอ็นดู ประดุจบุตรสาวคนหนึ่งก็ไม่ปาน คนในครอบครัวสกุลจาง รักใคร่ปรองดองกันดี แล้วนางก็หันไปเอ่ยกับน้องสาวต่างมารดา ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่แววตาคมกริบด้วยความห่วงใย อิงเอ๋อ ข้ามีบางคำที่อยากพูดกับเจ้า อะไรหรือท่านพี่ ผู้ที่เพิ่งถูกตำหนิไป ถามกลับตาปริบๆ เจ้าต้องรักตนเองมากกว่าผู้อื่น เอ๊ะ ทำไมข้าต้องรักตนเองมากกว่าผู้อื่น หานเฟิ่งยิ้มแย้ม และตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ดุจสายน้ำระรื่นหู เป็นท่านแม่ของข้าที่เคยพูดเอาไว้กับข้าพอเจ้าจะเจ็บปวด เจ้าจะเป็นทุกข์ พี่สาวอย่างข้ามิอยากเห็นเจ้าเป็นทุกข์ ยายจึงเป็นทุกข์ได้ ถิงถิงขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ รักคนอื่นมากจึงยิ่งเป็นทุกข์ เจ้าจึงต้องรักตนเองก่อน คำสั่งสอนของหานเฟิงทำให้สีหน้าของน้องสาวต่างมารดาเริ่มแปรเปลี่ยน แววตาของเด็กสาวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พยักหน้ารับอย่างว่านอนสอนง่าย ข้าเข้าใจที่ท่านพี่กล่าวแล้ว จางหานอิงไม่เอ่ยขัดอะไร สู่หัววายิ่งไม่อาจจะเอ่ย ทั้งสองแม้จะได้ชื่อว่าเป็นบุพการี แต่เกรงใจหานเฟิงยิ่งนัก เมื่ออารักษ์จางยังไม่เห็นอนุภรรยา และบุตรชายผู้สืบสกุลคนเดียวที่มีอยู่ หลัวอี้เหนียงกับซานเอ๋ยอยู่ไหน ทำไมยังไม่มา ข้ามาแล้วข้ามาแล้ว ซานเอ๋ยน่ะสิตื่นสาย ข้าปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลุก สิ้นเสียงของหลัวจี้หง นางลากบุตรชายวัย5 ขวบตัวกลม เข้ามาด้านใน ขันสบสายตาเข้ากับคุณหนูใหญ่ก็ยิ้มประจบ คุณหนูใหญ่อย่าโกรธเลยนะเจ้าคะ วันนี้เป็นวันสำคัญของคุณหนูใหญ่แท้ๆ แต่เราสองแม่ลูกเดินมาสาย ซานเอ๋อเจ้ารีบขอโทษท่านพี่เดี๋ยวนี้ จางซานหลงปล่อยมือมารดา แล้ววิ่งเข้ามาจับมือหานเฟิง ท่านพี่ ข้าขอโทษ เจ้านอนตื่นสายเกินไปแล้วนะ หานเฟิงดุน้องชายคนเดียวที่มี ข้าสำนึกผิดแล้ว เชิญท่านพี่ดุด่า คุณชายหนึ่งเดียวของสกุลจางก้มหน้าทำคอตก เจ้านี่ นางหัวเราะพลางหยิกแก้ม โอ๊ย นี่คือการลงโทษจากข้า ซานเอ๋อจะไม่ตำหนิท่านพี่ แน่กลับกลายเป็นข้าที่ต้องถูกตำหนิอย่างนั้นถือ มีกล้ามีกล้า ซานหลงประสานมือที่ทองน้อย แล้วก้มตัวลง เจ้านี่นะ ในห้องโถงยามนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรื่นเริงสนุกสนาน แม่บ้านเจิ้นเข้ามาขัดเอ่ยยิ้มสีหน้ายิ้มแย้ม นางประคองถาดที่ถูกปูไปด้วยผ้าไหมสีแดง บนถาดมีหวี จอกใส่สุรา และปิ่นพวงผีเสื้อล้อวสันที่แสนจะงดงาม คุณหนูใหญ่เจ้าคะ เชิญคุกเข่าต่อหน้าในท่าน แล้วฮูหยินเจ้าค่ะ ตันตันยืนอยู่ข้างหน้าแม่บ้านเจิ้นสองมือประคองถาดที่ปูด้วยผ้าไหมสีแดงเช่นกัน บนถาดมีเสื้อคลุมสีแดงมงคลชุดหนึ่ง เวลานั้นบ่าวภายในบ้านต่างมาร่วมด้วยพิธีหน้าตายิ้มแย้มแช่มชื่น แม่ครัวถามว่าป้าเจียง สาวใช้ทั่วไปนามว่าอิงอิงและเจียวเจียว บ่าวชายคนหนึ่งที่ใช้แรงงานทั่วไปนามว่าตงตี้ ถิงถิงประคองพี่สาวต่างมารดา ให้คุกเข่าลงบนเบาะนุ่มที่เตรียมเอาไว้ หลังจากหานเฟิ่งเงยหน้า หลัวอี้เหนียงก็เอ่ยอาสาขึ้นมาทันที ขอเกล้าผมให้คุณหนูใหญ่ได้ไหมเจ้าคะ นางมาเป็นอนุภรรยาของอารักษ์จางได้ก็เพราะความช่วยเหลือของคุณหนูใหญ่ ในตอนนั้นใครจะคิดว่าเด็กสาวอายุแค่นี้กลับกล้าได้กล้าเสียทำเรื่องอันน่าเหลือเชื่อขึ้นมา ก่อนที่นางจะเข้าไปยังหอนางโรม เพื่อหาเงินใช้หนี้ค่าฝังศพบิดาที่หยิบยืมมาจากผู้อื่นดีไหม ไปไปมามา นางกลับได้เป็นอนุภรรยาของจางหางอิง แม้ฐานะทางราชการของจางหานอิงจะต่ำต้อย แต่ทุกวันนี้นางมีความสุขดี แถมมีลูกชายที่น่ารัก น่าภูมิใจหนึ่งคนกับคนในครอบครัว หานเฟิงอ่อนโยนยิ่งนัก ยินดีเจ้าค่ะ ขอบคุณคุณหนูใหญ่ แม่บ้านเจิ้นยืนถาดให้หลัวจีหง หยิบหวีออกมานางสางเส้นผมสีน้ำหมึกที่ยาวถึงบั้นเอวช้าๆ ตั้งอกตั้งใจและเกล้าขึ้นเป็นมวย สู่หัวฮาวาขยับตัวทันทีที่หลัวอี้เหนียงเกล้าผมเสร็จ นางอยากเป็นผู้ปักปิ่นให้เพราะจางเหมยลี่จากไปยังปรโลกหลายปีแล้ว นางรักและเอ็นดูผู้ที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าประดุจบุตรสาวคนหนึ่ง หานเฟิ่งตอบทันที โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันจะเอ่ยปาก แค่นางมองกิริยาท่าทางก็เดาความคิดออก น้ำเสียงที่เจือด้วยความอ่อนหวานยิ่งนัก เชิญเจ้าค่ะ หูหยินจางคนปัจจุบันขอบตาร้อนเผานางดีใจเหลือเกิน ที่ได้เป็นผู้ปักปิ่นให้หานเฟิ่งด้วยตนเอง อารักจางพึมพำก่อนจะรับเสื้อคลุมสีแดงมงคลจากตันตัน บิดาสวมชุดคลุมให้บุตรสาว ยกจอกให้นางดื่มสุรา บัดนี้คุณหนูใหญ่สกุลจาง ถึงวัยออกเรือนแล้ว เจ้าเป็นสาวแล้ว ถึงวัยออกเรือนได้แล้วหรือนี่ หานเฟิ่งของเราสวยยิ่งนัก สู่ผู้ฮาวากล่าวชมไปถึงดวงตาที่กำลังยิ้มแย้ม ท่านแม่ ท่านพี่ของข้าสวยยิ่งนัก จะต้องมีแม่สื่อหลายคน ส่งเทียบเชิญมาทาบทามมาแน่ คุณชายบ้านไหนนะ ที่จะถูกตาต้องใจท่านพี่ หานเฟิ่งลุกขึ้น โดยมีตันตันช่วยประคอง นางยิ้มแย้มรับ แต่แววตาคัดค้าน เพราะยังไม่มีความคิดที่จะออกเรือน แม่บ้านเจินถามขึ้น ตั้งโต๊ะอาหารเลยนะเจ้าคะ เช้าตรู่ยามเหมา ของวันนี้คนในครอบครัวสกุลจาง รับประทานอาหารร่วมกัน อารักจางยังต้องเข้าวังไปปฏิบัติงาน ส่วนซานหลงก็ยังต้องไปเรียนหนังสือ และหานเฟิงก็ยังต้องไปหลุมศพฝังของมารดา เพื่อกราบไหว้แจ้งข่าวมงคลนี้ ปีนี้นางอายุ15 ปีแล้ว ท่านพ่อ หานเฟิงเรียกบิดาเอาไว้ ก่อนจะแยกกันที่หน้าบ้าน จางหานอิงเป็นคนไม่มีปากเสียงกับผู้ใด นิสัยออกจะทึมทื่อด้วยซ้ำ ฮูหยินคนก่อน พึงพอใจเขาในส่วนนี้ จึงได้ครองคู่ด้วยกันจะมีบุตรสาว มีอะไรหรือเฟิงเอ๋อ เรื่องออกเรือนอ๋อมีคุณชายบ้านใดที่เจ้าพึงพอใจอยู่นั้นหรือ หานเฟิ่งแย้มยิ้มขึ้นมาทันที นางมั่นใจว่าบิดาไม่ว่าอะไร เปล่าเจ้าค่ะ ข้าแค่จะบอกกับท่านพ่อว่าข้ายังไม่คิดที่จะออกเรือนกับผู้ใดในตอนนี้ เอ๊ะ ใครอยากจะอยู่กับท่านพ่อไปนานๆ นางยิ้มแย้มประจบผางเข้าไปเกาะแขนฉาเราะบิดาเสียงอ่อนหวาน เฟิงเอ๋อ แม่ของเจ้าที่ตายไปแล้วจะว่าอย่างไร อาลักจางมองตาปริบๆบิดาที่ดีย่อมต้องให้บุตรสาวออกเรือนสร้างครอบครัว ท่านแม่ข้าบอกกับข้าว่าหญิงสาวสามารถออกเรือนได้ตอนอายุ20 ปี 20ใช่แล้วเจ้าค่ะ แต่แม่ของเจ้าแต่งให้ข้าตอน17อาลักจางเถียงขึ้นมาอย่างมึนงงใช่ว่าจะคัดค้านความคิดของบุตรสาวเพียงแต่เรื่องแต่งงานออกเรือนนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อย ท่านแม่เคยพูดแบบนี้จริงๆหานเฟิงยืนยันหน้าตาขึงขัง เอาไว้คุยกันทีหลัง พ่อเจ้าขอตัวเข้าวังก่อน จางหานอิงหลีกเลี่ยงจะตกผักรับคำเลยก็คิดว่าไม่เหมาะสมบิดาย่อมรู้ว่าบุตรสาวเป็นคนอย่างไรนางพูดจริงทำจริงเสมอ เดินทางดีๆนะเจ้าคะ หานเฟิงส่งบิดาขึ้นรถม้าสีหน้ายิ้มแย้มเจ้าก็เช่นกันแย่จริงที่ข้าไปกับเจ้ามิได้ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะเฟิงเอ๋อจะบอกท่านแม่ให้ท่านแม่ไม่โกรธท่านหรอก นางโบกมือหย่อยๆให้กับบิดาที่กำลังก้าวขึ้นรถม้าไปยังวังหลวง เห็นไหมเจ้าคะนายท่านมีสีหน้าตกอกตกใจมากแค่ไหน ตันตันโผล่ขึ้นมาทันทีอย่างคับข้องใจตันตันเจ้าพูดอีกครึ่งคำข้าจะหาสามีให้เจ้าทันที คุณหนู หานเฟิงไม่ฟังเสียงโอดครวญนางหันหน้าไปยังรถม้าอีกคันไปกันเถิดของไหว้เตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ตงตี้เป็นคนขับรถม้าพาคุณหนูใหญ่สกุลจางและบ่าวรับใช้หนึ่งคนไปยังสุสานที่ฝังศพผู้หญิงคนก่อนระยะทางใช้เวลาหนึ่งชั่วยาม คุณหนูใหญ่ถึงแล้วขอรับ ตงตี้รายงานตันตันเปิดม่านออกแล้วส่งตะกร้าที่ใส่ของไว้ให้ตงตี้นางออกไปก่อนแล้วยื่นมือมาให้หานเฟิงเพื่อพยุงคุณหนูใหญ่ลงจากรถหานเฟิงแหงนหน้ามองท้องฟ้าวันนี้อากาศดีนักไม่เย็นไม่ร้อนนางนึกถึงมารดาขึ้นมาในใจแล้วก็ยิ้มเศร้าความรักมารดาที่มีให้ปรากฏอยู่ในตัวอักษรให้นางอ่านอยู่ทุกวันไปกันเถิด เจ้าค่ะ ตรงที่อยู่เฝ้ารถม้าบ่าวตัวโตใหญ่ยักษ์หน้าตาขรึมๆมองส่งทั้งสองเดินเข้าไปในสุสานป่าไผ่ ท่านแม่ข้ามาหาท่านแล้ว หานเฟิ่งเอ่ยเสียงเศร้ากับป้ายหน้าหลุมฝังศพตันตันจัดวางของไหว้สาวใช้จุดธูปแล้วส่งให้ผู้เป็นนาย ปีนี้ข้าอายุ15แล้ว แต่ผู้ที่หวีผมและปักปิ่นให้ข้ากลับไม่ใช่ท่าน ข้ายังอ่านหนังสือที่ท่านแม่ เขียนทิ้งเอาไว้อยู่ทุกวัน กิจการหอสุรากุ้ยฮวา ก็เจริญก้าวหน้าอยู่เนืองๆ ท่านแม่อยู่ทางโน้น สบายดีไหมเจ้าคะ ส่วนข้ากับท่านพ่อ ก็สบายดี คนในครอบครัวของเรารักใคร่ปรองดองกัน กลมเกลียวกันมาก ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าคะ ลมก็โชกแรงมาคราหนึ่ง เปลวเทียนที่กำลังส่องสว่างดับวูบ ใบไผ่เสียดสีราวกับเพลงจากสวรรค์ ตันตันกระวีกระวาดจุดเทียนอีกครั้ง หานเฟิ่งโน้มตัวไปข้างหน้า ปักธูปลงในกระถางแล้วจึงเอ่ย ที่นี่มีศาลาริมน้ำหลังหนึ่ง เราไปนั่งพักที่นั่นกันเถิด เจ้าค่ะ นั่งดื่มชากับกินขนมเปี๊ยะกันนะเจ้าคะ ในศาลาริมน้ำไม่มีผู้ใดแต่ว่าแปลกนัก เพราะว่าบนโต๊ะหินในศาลา มีกาสุราตั้งอยู่ และข้างๆกาสุราหยกสีเขียว มีพิณเจ็ดสายตัวหนึ่ง เอ๊ะ ตันตันเห็นแล้ว ก็กวาดสายตามองไปรอบๆ บ่าวรับใช้ถามผู้เป็นนายอย่างมึนงง เป็นของผู้ใดกันเจ้าคะ เจ้าถามข้า แล้วข้าจะไปถามใคร ข้ามากับเจ้านะ แล้วเราจะมานั่งดิกันดีหรือเจ้าคะ ในเมื่อมีคนนั่งอยู่ก่อนแล้ว ตันตันถามอีก นั่งสิ หานเฟิงกำลังมองพิณเจ็ดสายตัวนั้นอย่างสนใจ พลันนางก็รู้สึกตกใจ พิณทำจากไม้ถุงแก่ ราคาพิณตัวนี้น่าจะถึง10,000ตำลึงทอง ผู้ใดกันกล้าทิ้งขว้างแบบนี้ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ